สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง PALM ZAKING นะครับ จะพามาตรงที่ ไอใช้เพชรแร่เป็นไฟฟ้านะ จะบอกตรงที่ อันนี้ต้องจุด spawn อันนี้จะได้1 energy โอเคนะต่อไป เราไปด่านแชมป์ใช่ไหม ก่อนเอากดไปติด โอเค โอเค นี่ไปด่านแชมป์ นี่ด่านแชมป์อยู่ตรงนี้ ได้5 energy นะ โอเค ต่อไป ไปเป็นด่าน โจโจ้นะ โอ้ เสียง โจโจ้ไปวิ่งไปตรงนี้ มันจะอยู่ด้านหลังนี้นะ นี่ตรงนี้จะได้15 energy โอเค ไปด่านต่อไปจะเป็นด่านของ Attack on Titan ใช่ไหมใช่แหละ โอเค Attack on Titan นะ นี่ โอเค ใกล้ๆ spawn เลย เอ้ย ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ นี่อยู่ในนี้เลย จะได้25 energy นะ ตรงนี้ ต่อไป ด่าน Hunter x Hunter จะอยู่โคตรไกล นู่นเดินไปนู่นเลย ไป โอ้ไกล โอเค ปิดเลย เข็มก็อยู่นี่ นี่จะได้50 energy นะ โอเค ก็มีจุดแค่นี้นะ ขอบคุณครับ